กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดีอปะลุงสบายดีเบิดสุหม่องสุบ่อน
ไปเคาะแหนมเลยที่
สบายดีเบิดสุผู้สุคน สบายดียามเช้าๆ
ไปเบิ่งก่อนที่เรียนอยู่คุณ
<laughs> ใส่เกิบอยู่บ่นะ มื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกับเราคือเก่าพี่น้องช่องสาวหล้าบ้านนา คลิปนี้อยู่เรือนคือเก่าพี่น้องเอ้ย บ่ได้ไปไสเลย สิพาพี่พาน้องมาเบิ่ง สร้างเรา ฮอดขั้นใดแล้ว
โอ้ย
ใกล้สิแล้วแล้วเด้อพี่น้อง
เป็นอะไรนะ งัวน่ะ เป็นมันขัดได้กับงัว
หนาวพี่น้องเอ้ยกินมัน มัน มันต้น
พอหมูทึกบ่ได้เฮ็ดโหครับแท้
ลมแรงมื้อวานนี้
ขายแหละ ขายเลยซื้อมาใหม่เด้องัวน่ะเด้อ
เขาลนปูนก็ควันปลิวไปเบิดแหละ มันลม
เพื่อให้มันขึ้นวันวันขึ้นเกลือ
ฤดูเนาะ เบิดจักสอบแล้วตื่นมาเฮ้ย
ฮะ
หา
โอ้ยทางเขาไว้เนาะ
พนักงาน พนักงานตีปูนจะแค่ไหร่ ว่าเบิดจักสอบว่า
ทิป มันปัญหา ที่เรามาพูดกันเนาะอ๋อเขาจะมาถึงเนาะ
มันเบิดแต่เช้าแท้ สั่งมาแต่ดึก เดี๋ยวสิพาเอามาเบิ่ง
เอาไปได้ถึง
ทางในเรือนแล้ว
เอาไปได้ถึงสั่งเข้า
มาปูทางหน้าบ้าน เหยียบได้แล้วบ่โตเอาเมื่อวานนี่
กินข้าวไปเลย
วางนี่ เดี๋ยวสิเข้าในเรือน <laughs> เข้าในเรือนก่อน ข้างในแล้วเลยเหลือแต่ติดฝาพี่น้องเอ้ยแต่กระเบื้องเฮาก็ กระเบื้องบ่พอซ้ำโทรไปอยู่ร้านเพิ่นว่ายังบ่ทันได้สั่งมา รอไปก่อนว่าซั้นจักมื้อสองมื้อ ในร้านในใกล้ๆบ้านเรานี่ก็ผัดบ่มีลายแบบนี้ มีร้านเดียวนะ ต้องรอต่อไปว่าซั้น ทางหลังบ้านก็ใกล้สิแล้ว เฮ้ย เฮ้ย
มองยังกันนี่บ่
ปูนอ้าวเบิดได้เลยนี่
โง่มาที่เห็นนะ ไอ้โง่มาที่
ทางนี้ก็มี
เดี๋ยว
ห้องน้ำ
หมอเกลือ อะไร หมอ
ทางห้องน้ำท่านละเหตุพี่น้องเอ้ย
เกลือง่วง
เกลือกันชน ชนเต้นชนเต้น
มันก็ไป คือส้ม ว้าย
คนหนึ่งว่าชีวิตคนหนึ่ง
แล้วของมันว่าไง จะเกลือแล้วเขามาน่ะ
ยังทันได้ยาแนว
นี่คือหมอ หมอสามโต
ปีงูแพงเนาะบ่ได้เจอไปเบิ่งในเรือน
ฮะ
เขาไปเธอไปเบิ่งงัวเถิกในเรือน
หมอนี่
สิขายงัวบ่
ขี้ไล่ หมอเจ้าหมอเอาดอก แม่ว่าขี้ไล่มันเขาแค่คนหมักเนาะ
ได้แล้วลองขายสีเบิ่งแหน่ บ่แลนใส่รถ
มาแล้วกัน ซื้อไปขายนะแม่น่ะซื้อมาเลี้ยงเขาบอกเอา คือของข่อยนะแม่นคือเทิกงงข่อย เขายังหาจังดอง แน่นอนนะ มันจำเป็นงัวน่ะ งัวเลยนะงัวมันมีเข่า
ของงัวเขาเนาะ
แนวงัวมีเขาอ่ะ
ของงัวเขาแม่นงัวเฮา
เดี๋ยวมันคิดมันอื้อไปเด้อเด้อ เจ้าฮักกะเหยียบเข้ามาแซ่ฮักกะปูได้ยินน่ะ
โอ้ย แผ่นกระเบื้องมันบ่ส่ำกันนี่นะ
อืม
ตัวใดคือตัวสุดนั่นแผ่นน้อย
ต่อไป
เศษเบิดคู่ข้างแน่น่ะเนาะข้างนั้นก็บ่เต็มแผ่นข้างนี้ก็บ่เต็มแผ่น
สอง
กระเบื้องลายตัวนี้คือว่าหลุดลื่นกันแรงอีหลี
แบบนี้
แผ่นน้อยแผ่นใหญ่ตัวนี้คือว่าไคแน่
มินต้องมินผมลืมนะ
อื้อเป็นมิลทรงมิล ข้างหลังใกล้สิแล้วแล้วพี่น้องเอ้ยเหลือแต่ข้างหน้าเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งพ่อน้องกัน หากินให้สร้างก่อนพี่น้องเอ้ย ลงตึกแห หว่านแห เอาปลา มาเฮ็ดกับข้าวให้สร้างกินตอนเที่ยง ขอนไม้ปานหัวจระเข้แท้ๆ ก่อนสิหว่านน่ะถิ่มลงไปเฮ็ดหยังก้อนดินน่ะเฮ้ย ล่อมันมาบ่แบบ ไปได้เป็ดนั่นแหละ
โอ้ยเจ็ดบ่ฮอด
<laughs> ไปส่งกี่ได้ยักโตดอก ไม่ใช่ตัวปลา ปลานวลจันทร์ กำลังได้ตัวหนึ่งพี่น้องเอ้ย ทำไมมันออกแล้วบ่เฮ้ย ได้อีกแล้วหนึ่งตัว
จีน
โอ้ย นี่พี่น้อง ได้สองตัวแล้ว ได้อีกแล้วพี่น้องตัวหนึ่ง ปลาจีนสองตัวปลานวลจันทร์ตัวหนึ่ง เอ้า ยังมีอีก <laughs> ยังมีอีกยังมีอีก
อันตัวนึง
ปลาจังหมูพ่อตัวนี้ สี่ตัวเลยได้
พอกินบ่ จับได้บ่
ไว้จับบ่ จับแหงบ่เบิดแล้ว <laughs> ชงขี้ได้อีอยู่บ่ไม่ได้ได้ เฮาก็สิเมื่อดังไผให้เพิ่นก่อนเนาะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็จะได้จบส่ำนี้เด้อพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องสาวหล้า บ้านนานำเด้อพี่น้อง เพื่อเป็นกำลังใจให้เฮาเฮ็ดคลิปต่อไปพบกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะพี่น้อง ให้พี่น้องโชคมันร่ำรวยเบิดสุขุสุคนสบายดีสบายดี